สวัสดีครับ ยิ้มยาวยั่งยืนกับเพื่อนหนุนใจวันนี้ อยู่ในตอนที่ชื่อว่ามีศิลปะครับ ศิลปะจะทำให้เรายิ้มยาวยั่งยืนได้ยังไง พวกเราล่ะครับชอบศิลปะอะไร บางครั้งการสเก็ตภาพ ใบไม้ ต้นไม้ หรือสเก็ตภาพสถานที่ต่างๆ ก็ช่วยเราผ่อนคลาย กลับมาอยู่กับตัวเอง ได้สังเกตและสื่อสารกับตัวเอง บางทีงานปั้น ก็ทำให้เรามีสมาธิจดจ่อ ศิลปะยังรวมถึงการสื่อสาร ที่อ่อนโยน ปรารถนาดีต่อกัน รับฟังกันอย่างลึกซึ้งและจริงใจ ที่จะให้เขาข่าวสารและข้อมูลที่เป็นจริงต่อกัน ในรูปแบบที่ผู้ฟังรับได้ อย่างเช่นก่อนที่เราจะเสนอแนะอะไรออกไป เรามองหาข้อดีข้อเด่นของคู่สนทนาก่อน ว่าเขามีคุณค่าตรงไหน ว่าตัวตนของเขามีความหมายอย่างไร กับคนรอบข้างและตัวเขาเอง และเราดื่มด่ำกับสิ่งดีงามของเขา เมื่อเราชื่นชมและเห็นคุณค่าของเขา ไม่ใช่เรื่องยากที่เราจะมีการสื่อสาร หรือต่อยอดสิ่งดีๆร่วมกัน ศิลปะอาจจะหมายถึงเสียงเพลง จากเสียงสายฝน กระทบพื้น เสียงสายลมที่อ่อนไหว เพียงแค่เราไม่ละเลยความงามระหว่างเส้นทางที่เราเดินไปสู่เป้าหมาย มีความงามรายล้อมอยู่มากมาย รอบตัวเรายังมีผู้คนอยู่มากมาย ที่ยังตื่นขึ้นมาลุกขึ้นมาทุกๆเช้า และทำสิ่งดีมีประโยชน์ ทั้งกับตัวเขาเอง คนรอบข้างและสังคม ตัวของเราเองก็มีศิลปะในการดูแลจิตใจของเรา ให้มีความสุขสงบผ่องใส เราเริ่มทำสิ่งที่มีคุณค่าตามเป้าหมายของเราทีละเล็กทีละน้อย มีศิลปะที่จะชื่นชมตัวเอง ชื่นชมงานของเรา เห็นคุณค่าที่เราได้เข้มแข็งและลุกขึ้นออกมาท้าทายตัวเองอีกครั้งหนึ่งในแต่ละวัน ชื่นชมผลงานแต่ละครั้ง ชื่นชมครอบครัว คนรอบข้าง เพื่อน สังคมที่เราอยู่ใกล้ นั่นคือศิลปะการใช้ชีวิตที่ทำให้เราเห็นว่าชีวิตเรานั้นยังมีคุณค่าและสิ่งดีงามรายล้อมเราอยู่มากมาย วันนี้คุณล่ะครับ ชอบศิลปะและใช้ศิลปะแบบไหนอยู่ ในตอนนี้ เขียนความเห็นมาเล่าให้ฟังนะครับ พร้อมจะรับฟังพวกเราและอยู่เคียงข้างกับพวกเรา มีความสุขอยู่กับปัจจุบันขณะทุกๆท่านครับ สวัสดีครับ